โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับมีด้วยกันอยู่หลายโรคครับยกตัวอย่างเช่นบางคนอ่อนแรงครึ่งซีกก็บอกตัวเองเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงบางคนเป็นอ่อนแรงเป็นเป็นหายก็บอกเป็นอ่อนแรงเช่นเดียวกันนะครับวันนี้นะครับเราจะโฟกัส เฉพาะโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงที่คุณหมอมักจะแจ้งให้ผู้ป่วยทราบว่าคุณเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง เอ็ม จี หรือภาษาอังกฤษย่อมาจากว่า Myasthenia gravis ครับโดยผมเชื่อว่านะครับหลายคนคงไม่เคยรู้จักโรคนี้เลย เอ็ม จี นะครับซึ่งโรคนี้เนี่ยมันเกิดจากการที่ว่าภูมิต้านทานบางอย่างทำให้เกิดการผิดปกติระหว่างช่องเชื่อมต่อเส้นประสาทกับตัวกล้ามเนื้อครับมันจึงทำงานผิดปกติและเกิดภาวะอ่อนแรงเกิดขึ้นครับและวันนี้นะครับผมจะมาบอกสามสิ่งนะครับที่คุณควรรู้หากคุณสงสัยว่าเป็นโรคนี้หรือเป็นไปแล้วนะครับ ตัวในอย่างแรกนะครับคืออาการเตือนที่คุณควรรู้นะครับอาการเตือนก็คือว่ากล้ามเนื้อมัดไหนใช้บ่อยๆก็มักจะมีอาการอ่อนแรงที่กล้ามเนื้อมัดนั้นก่อนเช่นการลืมตาครับเราลืมตาตลอดเวลาดังนั้นหนังตาเราจะตกเป็นพักๆคนที่เป็น เอ็ม จี เนี่ยอาจจะตกขวาบ้างซ้ายบ้างสลับไปสลับมาและมักจะตกช่วงบ่ายๆตอนที่เราใช้งานไปเยอะๆแล้วก็จะตกครับหรือบางคนนี่มีพูดเสียงเหมือนขึ้นจมูกครับเหมือนเป็นหวัดตลอดเวลาหรือบางคนเนี่ยมีอาการกลืนลำบากเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายหรือในทางกลับกันนะครับกล้ามเนื้ออื่นๆนะครับที่ใช้บ่อยๆก็จะอ่อนแรงด้วยเช่นกันเช่นกล้ามเนื้อต้นแขนต้นขาครับคุณอาจจะรู้สึกเดินๆไปแล้วอ่อนแรงลงหรือว่าแขนเวลายกขึ้นหวีผมหรือติดกระดุมรู้สึกว่าจะมีอาการที่รู้สึกกัดกระดุมนั้นไม่ได้ครับหรือในกรณีที่ร้ายแรงที่สุดนะครับคือกล้ามเนื้อกระบังลมที่เราหายใจอยู่ทุกวันทำงานตลอดเวลามันก็จะหยุดทำงานได้และมีโอกาสทำให้คุณหยุดหายใจและมีโอกาสเสียชีวิตได้ครับ ข้อต่อมาครับคือการรักษาในเบื้องต้นที่คุณควรทราบนะครับในทางคุณหมอเราเนี่ยจะแบ่งเป็นสองอย่างแบบแรกเนี่ยคุณอาการไม่เยอะครับโดยที่ เอ็ม จี เนี่ยโดนเฉพาะเรื่องของหนังตาตกอย่างเดียวหรือว่ามีเห็นภาพซ้อนเท่านั้นนะครับเรียกว่า Ocular เอ็ม จี แบบนี้เนี่ยเราก็จะได้รับประทานยาที่เป็นยาที่รักษาตามอาการให้อาการดีขึ้นนะครับซึ่งภายในสองปีถ้าเกิดว่าคุณอาการคงที่แบบนั้นก็มักจะไม่ดำเนินโรคเข้าสู่แบบที่สองครับซึ่งแบบที่สองเนี่ยเรียกว่า เอ็ม จี แบบทั้งตัวคือโดนกล้ามเนื้อแขนขาอ่อนแรงและเดินไม่ได้ด้วยครับแบบนี้เรียกว่า generalized เอ็ม จี ซึ่งแบบนี้เนี่ยนะครับมักต้องได้รับการรักษาด้วยยากดภูมิกับการต้องกินยาที่ชื่อว่ายาสเตียรอยด์ร่วมด้วยในบางคนที่เป็นหนักนะครับถึงขั้นต้องอยู่ ไอ ซี ยู เพราะหยุดหายใจกล้ามเนื้อหายใจอ่อนแรงและบางคนต้องได้รับยาที่เรียกว่า ไอ วี ไอ จี หรือบางคนต้องได้รับการเปลี่ยนถ่ายพลาสมาหรือทำพลาสมาเอ็กชแนนด้วยครับและในบางคนครับพบว่าต่อมไทมัสที่อยู่กลางทรวงอกนั้นเป็นต้นเหตุของโรค เอ็ม จี ซึ่งอาจจะได้รับการผ่าตัดเพื่อรักษาเพิ่มเติมด้วยครับ และในข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือคนที่เป็นโรค เอ็ม จี ไปแล้วนะครับ คุณจะดูแลตัวเองเบื้องต้นอย่างไรนะครับ อันดับแรกครับ โรคนี้เนี่ยจะต้องกินสเตียรอยด์ระยะยาว อาจจะ หก เดือนถึง หนึ่ง ปี ยาสเตียรอยด์นั้นเนี่ยมีโอกาสทำให้คุณน้ำหนักขึ้นได้ หน้าคุณจะบวมเหมือนพระจันทร์ พุงจะใหญ่ขึ้น ก้นคุณจะใหญ่ขึ้น น้ำหนักคุณจะขึ้น สิบถึงยี่สิบ กิโลกรัม แต่นั่นจะเป็นช่วงแรกๆเท่านั้น หก เดือนแรกครับ เมื่อเวลาผ่านไปคุณหมอลดยาลงเรื่อยๆ ร่างกายคุณก็จะกลับมาใกล้เคียงปกติภายใน หก เดือนถึง หนึ่ง ปีครับ หรือในอย่างต่อมาครับ โรค เอ็ม จี นอกจากได้สเตียรอยด์แล้ว บางคนยังได้ยากดภูมิด้วยครับ ดังนั้นแปลว่าคุณมีโอกาสภูมิต้านทานต่ำ อย่าลืมว่าควรต้องฉีดวัคซีนที่ควรฉีดได้ทุกชนิดนะครับในช่วงรอบปีนั้น เช่นวัคซีนไข้หวัดใหญ่ วัคซีนโควิด หรือวัคซีนปอดอักเสบถ้าคุณฉีดได้นะครับและสุดท้ายนะครับ อาหารการกินเนี่ยคุณควรจะหลีกเลี่ยงของดิบของหมักของดอง แล้วก็ผักดิบครับ เพราะเหล่านั้นมีพยาธิอยู่ บางทีคุณกินสเตียรอยด์แล้วทำให้พยาธิเจริญเติบโตในร่างกายคุณได้ และอย่าลืมครับ ออกกำลังกายให้ถูกวิธีนะครับ แล้วก็นอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ ก็ช่วยทำให้โรค เอ็ม จี ดีขึ้นได้เช่นเดียวกันครับ โดยสรุปนะครับ โรค เอ็ม จี แม้จะเป็นโรคที่อาจจะไม่ร้ายแรงอะไร เพราะบางคนก็เป็นมานานแล้ว แค่หนังตาตกนิดหน่อย เป็นมา สิบ ปีแล้วก็มี แต่ในบางรายครับ โรคพัฒนาไปจนกระทั่งคุณมีอาการหยุดหายใจได้ ดังนั้นหากคุณมีสัญญาณเตือน ตามที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ อย่าลืมไปพบคุณหมอด้านสมอง เพื่อให้การวินิจฉัยและรักษาอย่างทันท่วงทีนะครับ